โอเคครับมาครับ
ทุกตัวครับ ล้างหน้าปรับโครงสร้างหน้า
โอเคครับ
ครับ
ลืมตาทำตาสวยๆไว้นะอันนี้จะได้มอง จะได้รับชม เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็หลับตาแล้วคุณหนุ่มก็ ทาฟองสบู่ให้ทั่วแล้วก็ทำท่าเช็ดไม่ต้องล้างนะ ทั่วไปก่อน ให้ฟองสบู่สวยๆ เดี๋ยววางมือบนฟองน้ำให้น้ำหนักแล้วก็วางมือให้เรียงดีลง เช็ดออก ตาก่อนแล้วก็หน้าผากแล้วก็